สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งต้นไม้อันนี้เด้อเนี่ยมันเป็นต้นไม้เอียงบุวะ นะครับ เนี่ย ต้นไม้อันนี้มันอัน กินได้เด้อพี่น้องเอ้ยกินได้นี่ ต้นนี้มันกินได้เด้อ รักษาซุ้มที่ว่าเป็น โรค โรคไอ้อิหยังเอามะเร็งระยะสุดท้ายนะผมเห็นเพิ่นอันเอาไปต้มกิน โอ้เพิ่นก็ไข้แน่ขึ้นตัวละครับ ไข้แน่ขึ้นเนี่ย มันเป็นต้นอีหยังบุผู้ใดฮู้จักกะ บอกในเด้อครับ ผมก็เห็นแต่เขาเอามาปลูกนั่นล่ะผมก็เข้ามา สวนมาหยังมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับย่างเข้ามาเฮ็ดคอนเทนต์ นะครับ เห็นเพิ่นปลูกเพิ่นว่ารักษาโรคอัน มะเร็งได้ว่าซั่นผมก็เลย เขามาถามเพิ่นเบิ่งนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเอาไปต้มกินเด้อว่าซั่นรักษาโรคมะเร็งนะครับ เนี่ยระยะสุดท้ายพุ่นเด้ผู้ใดเป็นโรคมะเร็งโรคหยังก็อย่าลืมเด้อครับ อย่าลืมเอาต้นอันไม้ชนิดนี้ไปต้มกินเด้อเขาเอิ้นต้นอีหยังผมก็บ่รู้นำดอก พากันเบิ่งดีๆเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ย นะครับ เนี่ย เออ มันเป็นต้นหยังบูแต่ว่างามๆเด้พี่น้องนะมันขึ้นเป็นช่อเป็นช่อดีๆนะครับนะ เป็นช่อสังเกตเบิ่งดีๆเด้อมันเป็นช่อเป็นช่อเป็นช่อนะครับ เห็นบ่ครับ อืม แล้วก็มีความหอมทำนะครับ เนี่ยเป็นช่อดีๆเด้อ อืมมันสิออกดอกแล้วล่ะครับเนี่ย